มาดู FA ครับ ใครยังไม่ซื้อเดี๋ยวมาอุดหนุนเลยนะครับเนี่ย มาอีกแล้วครับมาเหมือนที่แล้วอีกแล้ว นี่เราจะสัมภาษณ์นักเตะเลยครับตัวจริงๆเลยตรงนี้
ไปต่อ
กินแล้วจะได้ชนะไวๆ
ช่วยกด sub สู่ 250 Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับดำเนินเจดีอีกแล้วกับชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวนะครับ มาสนาม 80 ปีอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดู FA ครับ ระหว่างสวัสดิ์แคทซูโวยเจอกับสมุทรปราการ City อีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไง ครับ ไปดูบอลกันดีกว่าปิดแมสก่อนปิดแมสก่อน ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับ ยังเป็น social distancing กะอะไรนะ new normal new normal ต้องปิดแมสนะครับ ต้องปิดแมสก่อนเข้า นี่เสื้อแมวเสื้อแมว นี่คือเสื้อแมวฤดูกาลนี้นะครับเราแล้วเราจะเป็นครับ สวยครับสวยสวย ใครยังไม่ซื้อเดี๋ยวมาอุดหนุนเลยนะครับ เนี่ย มาอุดหนุนได้เลย เราหลายตัวแล้วครับเราซื้อไปหลายตัวแล้ว นี่ครับนี่ครับปีนี้เป็นของ แกนสปอร์ตเป็นปีของแกนสปอร์ตถ้าใส่แกนสปอร์ตคือเสื้อใหม่นะครับ เสื้อของปีนี้ มาอีกแล้วครับมาเหมือนที่แล้วอีกแล้ว เดินเข้ามาเจอโดนนำ1-0เลยเนี่ย โดนไปแล้วครับโดนไปแล้ว1-0สวัสดิ์แคทโดน สมุทรปราการ City ยิงไปแล้วครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้ เราจะสัมภาษณ์นักเตะเลยครับ เพราะว่าอยู่ไกลมาก เอาใครดี เดี๋ยวเราไปกัน วันนี้โชคดีครับ เรามาเจอนักเตะสวัสดิ์แคท ตัวจริง ๆ เลยตรงนี้ เนื่องจากวันนี้เป็นบอลแข่งบอลถ้วยนะครับ ตัวจริงก็คงต้องได้พัก มาก เดี๋ยวนี้เราจะสัมภาษณ์เอกนัทก่อนว่าวันนี้ทีมเราเป็นยังไงบ้างวันนี้ ชุดใหญ่เนาะ คิดว่าเราจะชนะไหมวันนี้ เดี๋ยวกลับมา
ถ้า1-1มานี่เราแซงแน่นอน
โอ้โห นี่ครับเอกนัทนี่เราตามรู้ตั้งแต่มาอยู่กับโคราชใหม่ ๆ เลยนะ นี่สูงยาวเขาดี นี่อีกคนหนึ่งที่เราไม่ถามไม่ได้ ติดทีมชาตินะครับ นี่โดนเรียกติดทีมชาติไปแล้ว น้องอะไรนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ นี่เราเตรียมเชียร์น้องเขาหน่อย ทีมบ้านเรามีติดทีมชาติเป็นคนที่2ของทีมแล้วนะครับ นี่คิดว่างี้ทีมเราจะเป็นยังไงบ้าง
วันสำหรับวันนี้ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ก็เตรียมแทคติกกันมาเต็มที่แล้วครับเพื่อที่สู้กับปราการก็เป็นทีมแกร่งทีมนึงที่ว่าเป็นคู่ต่อกรก็เคยกันเจอกันในบอลลีกมาแล้ว
เอา ครับ
วันนี้เป็นศึก ล้างตาชี้ชะตาครับสำหรับนี้ก็ ถ้ามีสกอร์ของสลับกันมาผมว่าความมั่นใจของทีมก็จะกลับมา
ครับ และสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกที่เราได้ถูกเรียกเข้าแคมป์เนาะเข้าแคมป์ทีมชาติ
ก็รู้สึกดีใจครับความภูมิใจของเรา
ดีใจ
ความฝันของเรานะ
ครับ
เราได้ดูทีมชาติครับแต่ก็ ยังไงก็ ยังต้องทำงานหนักกันต่อไปครับเพราะว่า
ครับ จะอยู่ไหน
ก็ยังอยู่
ก็เชียร์เพราะว่าถือว่าได้มาอยู่สวัสดิ์แคทเราแล้วเนาะบ้านเดียวกันพี่น้องกันเนาะ อีกนัดเราก็มีกำลังใจนะวันนึงอาจจะคิดเนาะ สู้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 ยังไงขอบคุณทีมนักเตะเรามากนะครับสวัสดิ์แคทสู้ ขอบคุณมากครับผม ไอ้ทีมเราสีส้มเนี่ยเหรอ เอาไปว่าสีส้ม เหมือนเดิมทุกสัปดาห์ กินขนมรอไป โดนยิงทุกสัปดาห์ครับ ครึ่งแรก 1-0 สมุทรปราการนำเราไปแล้ว แต่ก็เชียร์ครับแต่ก็เชียร์ต่อไปเดี๋ยวรอดูครึ่งหลังเรานะครับ คนละทีมคนละทีม สวัสดิ์แคทแก้เกมมาเดี๋ยวค่อยดูครึ่งหลัง กินขนมก่อนต้องโดนนำ
ทางสมุทรปราการ City ครับบุกขึ้นมานำได้ก่อนครับในช่วงครึ่งเวลาแรก1-0ครับ
เก่ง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  โดนทุกนัด
ก็รอดูการติดตามนะครับผลงานในช่วงเวลาครึ่งเวลาหลังนะครับว่าทั้งสองทีมจะมีการแก้เกมอย่างไรนะครับ
ใช้สิ
ไวๆกินแล้วจะได้ชนะไวๆ
ที่ไม่ได้ไปต่อ นะครับ
แล้วก็อย่า
บอลตามครับบอลตามว่ายน้ำด้วย ว่ายน้ำฆ่าเวลา รอตีเสมอครับรอตีเสมอครับ มาทุกอาทิตย์ตามทุกอาทิตย์ครับว่ายน้ำ ช่วงนี้บอลไม่ค่อยทำอะไรครับก็โม้ไปพลางๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยว คนติดตามจะไม่สนุกครับเพราะว่ามันเงียบเหงาเหลือเกิน เคยดูหนังผีไหมเคยดูหนังผีไหมที่แบบว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เงียบไปเลยแล้วก็ นั่นแหละเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้อาการนี้เลยครับที่สนามเป็นอาการนี้เลย เกินคำบรรยายครับว่าเงียบสงัดเลยครับ ยิ่งไม่มีกองเชียร์ด้วยช่วงนี้เงียบเลย แต่ที่พูดนี่คือยังเชียร์นะครับทีมบ้านเรายังไงเราก็เชียร์ครับจะเงียบยังไงเราก็เชียร์ครับ ไอ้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  ไอ้ โอ้โห มันจะดูเงียบๆหน่อยต้องเปิดเสียงจิ้งหรีดนะ เปิดเสียงจิ้งหรีด
เอาละ โฆษณาเขาหน่อยอะไรเทสโต้อะเทสโต้โลตัสโอ้ไม่ใช่ <laughs> มั่ว
พูดไปเผื่อโฆษณาเข้า โอ้ 70 75นะ โอ้ยเอาเลยเอาเลย โอ้ โอ้ย โอ้โหเนี่ยรู้ว่าเซมัวเนี่ยติดเยาวชนทีมชาติยุคเดียวกับดวงกับธีรศิลป์นะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแต่ใช่ อยู่ยุคเดียวกันอะ จักรินอะไรพวกนั้น แต่พูดไปนะ อายุน้อยกว่าเราหมดเลย <laughs> ทำไมเราดูเหมือนแก่วะ โอ้โหพี่โอ้โห เอาสักอย่างแล้วอีกนาทีเดียวเอง
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 4 นาที
อะไรวะ เอาพี่มัว เฮ้ย
จบ 90 นาทีครับเป็นสมุทรปราการ City ครับบุกมาเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC ได้1-0ครับผ่านทาง
เศร้าอะไรเศร้า เศร้ามาหลายอาทิตย์ติดกันแล้วครับ ไม่ชนะเลยช่วงนี้ โชคดีครับ ครับเอาใจช่วยเอาใจช่วย ครับทีมชาติครับทีมชาติว่าที่ทีมชาติ เศร้าครับเศร้า สวัสดีแคทสู้โว้ย ช่วงหลังนี้ หนักไปทางแพ้ แพ้2 นัดติดแล้วเนี่ยมัน รอบนี้ แต่ไงก็เชียร์ครับไงก็เชียร์บ้านเราครับ เกิดที่นี่โตที่นี่ครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับชีวิตคนสร้างทางด้วยนะครับ คอยติดตามกันว่าต่อไปเราจะไปดูที่ไหนยังไง สวัสดีแคทสู้เว้ย